ทำไมจูนแล้วไม่ไม่ไม่หอน
อ่าใช่หายหอนเลยปกตินี่ จะหอนอะไรนะ เนี่ยขนาดนี้เดินเดินไปไม่ได้หรอก ร้อง เสียงวีดเลย
อ๋อ
จากนี้ไปงานบวชอีกงานหนึ่ง
งานไหนครับ
บาตโกอีกงานหนึ่งออกอย่างนี้ไปก็ออกอีกงาน นี่งานบวชนั่นแหละ
ตาลคุณแม่นกนั้นเงินรับมาร่วมวง ทานน้ำใจปล่อยไฟก็ลืมล
เจ็ดแปด
แบบไหน เสียงไม่ออกไปล่ะ
ให้ผมจ่ายแป๊บนึง
โอ้
จะให้ จะให้คอนวอยไปลองพูดดู
ยละน้อ พี่ชายเอ๋ยคิดฮอดเจ้า อายเอ๋ยย้อนว่าคิดฮอดเจ้านั่งกอดเขาอยู่ผู้เดียวบ่ได้เลี้ยว
One two.
หา ผู้ใหม่ คือเจ้า ดอกว่า อายเอ๋ยตั้งแต่เจ้าทิมปาตาหลังบ่หันแนมน้ำตา น้อง บ่มี ค่า พ่อสิรัง ให้อายอยู่ พ่อสิกู อายกลับมา พ่อสิจอง คานเอิ้นใจคืนมา ขึ้นต่อตั้ง
สี่ห้า หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ check one two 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 เออ เช็คเช็ค ทดสอบ two two one two one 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 two ทดสอบ
เดี๋ยวเราดูดูใกล้ๆที่มันหอนนะ
เช็ค หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบหนึ่งสองสาม สามสี่ห้า check one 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 two หนึ่งสองสาม ทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค โอเค
มาแล้ว
เอ่อ
อ่า
ยังไงนะพี่ ทำไมจูนแล้วไม่ไม่ไม่หอน
อ่าใช่หายหอนเลยปกตินี่
<laughs>
จะหอนเลยนะ เนี่ยขนาดนี้เดินเดินไปไม่ได้หรอก ร้อง เสียงวีดเลย
อ๋อ คือ
อ่า
ถ้าถ้าเราเราจูนแล้ว ไอ้ที่
ครับ อ่า
มันหอนนี่คือ
ครับ
delay มันมันไม่ตรงตอนแรกพี่ไม่ได้ใส่ค่า delay นะ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าผมแฟลตศูนย์หมด
เออ ใช่
ครับ
ถ้า delay ไม่ตรงมันก็หอน
อื
แล้วถ้า
ม
ถ้าไอ้ความถี่มันมันเกิน
ครับ
มันก็หอน ครับ
โอเค
แล้ว gain ไม่เยอะมันก็หอน
เกณฑ์ใบยืดหอนใช่ถูกอันนี้นี่นี่อันนี้โอเคครับใช่อ่า
ครับ ครับอันนี้ก็โอเคเลยความดังก็ไม่หอน
ครับ ไม่หอน
เออ แล้วอะไรอีกพี่
คือตัวมอนิเตอร์ที่ออกจากตรงเนี้ยตรงๆนะครับ
เอาจากตรงไหน
ออกจาก power ตรงๆไปมันก็มีหอนเป็นบางครั้งเวลาเราเดินผ่านตู้มอนิเตอร์เนี่ย
อ๋อ
มันจะมีอันนี้อันนี้น่าจะต้องตั้งลองไหมหรือยังไง
ตั้งตั้งหน่อยครับตั้งใบเดียวอยู่นี่ก็ได้
เนาะ ตั้งใบเดียวก็ได้วุฒวุฒอีกตั้งมอนิเตอร์ให้สักตัว วุฒวุฒ เอาขามาตั้งมอนิเตอร์ตัวหนึ่งที่ว่าเดี๋ยวดูดูการหอนเพราะวันนั้น
ยกมาใบเดียว
วันนั้นเจอปัญหาที่งานงานหนึ่งไงก็เลยลูกค้าเดินมาตรงตู้มอนิเตอร์
ครับ
ฟีดเลย
อ๋อ
นี่ไงผมเลยว่าโอ้มันต้อง cut ที่นี่แหละเพราะว่าผมใช้เป็นห้าหกเป็นมอนิเตอร์ตอนนี้ห้าหกเป็นมอนิเตอร์ก็คือออกจาก
ครับ
cross เลย ก็คือ cut ที่ cross ได้ ผมไม่ได้ต่อผ่าน aux ตัวเนี้ย
อ๋อครับ
ต่อตรงเลย
ได้ได้
ครับครับเลยลองดูก่อนดีกว่า
ว่า
ส่วนไอ้ตัวไอ้ตัวตัวนี้คือรีเลย์ให้เรียบร้อยนะรีเลย์
ทำให้แล้วครับ
อืมแล้วไอ้ที่ว่าเบสออกข้างหลังอะไรนี่ก็คือเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับตัว
ตู้อีกแล้วเนาะตู้เทอร์โบแล้วแหละว่า
<laughs> ใช่ครับ มัน คือ ไอ้ที่ออกสมมติว่าเบสออกหลังเนาะ
อืม ครับ
ทำไมจูนแล้วมันมาหน้า
อ่า
จริงๆมันไม่ได้มาหน้าครับ มัน ข้างแต่ก่อนข้างหน้ามันไม่ชัดเฉยๆพี่
อืมใช่ใช่ใช่
คือ ค่า delay มันมัน ทำงานไม่พร้อมกัน
งานพร้อมกันใช่อ่า
แล้วเมื่อมันไม่พร้อมกันรอย ไอ้ไอ้ที่รอยต่อที่เราตัด cross อ่ะ
อ่าอ่า
มัน มันมันไม่พร้อมกันมันก็ไปหักล้างกันมันก็เลยหาย
อื มนี่แหละที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับพวกรีเลย์เฟสแล้วนี่แหละ
ใช่
ที่ผมให้จูนให้ก็เพราะเรื่องนี้
มัน มันหาย
อ่า
เสียงเสียงเบส
อืม
กับ กับเสียงกลางมันก็เลยไม่ต่อมันก็เลยฟังฟังดูมันไม่ชัด
อืมใช่ใช่น่าจะเกี่ยวครับ
อ่า ถ้าถ้าเราใส่
อืม
จูนเข้าไป
ครับใช่
มันก็จะฟังชัดขึ้น
ชัดขึ้น
เออไอ้ที่มันออกหลังมันก็ออกหลังเหมือนเดิม แต่ข้างหน้ามันจะชัดขึ้น
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร
เออ <laughs>
ขอให้มันชัดข้างหน้าขึ้นก็โอเคละ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะลองมอนิเตอร์เลยไหม
เดี๋ยวเราก็เปิดเปิดเลยพี่
เดี๋ยวต้องเปิด ต้องเปิด power
น่าพอกัน
หัวใจหนูว่างมันโคตรจะว่างพื้นที่เคียงข้างยังไม่มีใครจับจองหัวใจหนูว่างถ้าพี่ก็ว่างอย่าเดินข้างๆอยากให้พี่รีบจับจองหัวใจหนูว่างมันโคตรจะว่างพื้นที่เคียงข้างยังไม่มีใครจับจองหัวใจหนูว่างถ้าพี่ก็ว่างอยากเดินข้างๆอยากให้พี่รีบจับจองโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เดินละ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 อายเด้อโอ้โอ้ โอ้โอ้ เย้ เย้เย้ ยังบ่มีภัยหัวใจยังเดียวโดดผ่านมาหลายเดือน
ครับ เข้าเข้าไปเลยครับ โอ้ย ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับได้ครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับพี่
ครับ
ทีมงานอะไรนะครับ นี่ผมอยู่กับทีมงาน
อ๋อ สันติซาวครับ
สันติซาวด์นะครับ วันนี้ อันนี้คือชุดชุดเล็ก
อันนี้ชุดใหญ่สุดแล้วครับ
<laughs>
ชุดใหญ่สุดแล้วหกคูณหก
ชุดใหญ่สุด
ครับ
โอ้พี่ใช้อะไรบ้างครับ นี่ตู้เบส
อ๋อ ตู้ครับ ตู้เบส
สิบแปดนิ้วดอกอะไรอยู่ในนี้ครับ
สิบแปดนิ้วใช่ ดอก
ถ้าไก่นะถ้าไก่นะ
ดอกเอ่อ Challenger พันสองร้อยวัตต์หกห้าศูนย์
อ๋อ
อี แอล
เซนเจอร์พันสอง
ครับ
ทั้งหมดเลยหกทั้งหกดอก
ทั้งหมดเลยใช่ครับ ทั้งหมดเลย
แล้วกลางแหลมครับ
กลาง อ่า E สิบสองขีดสองร้อย เอส ครับ ส่วนแหลมจะเป็นคอมห้าสิบ
แหลม
เอ็น พี อี
แหลมคอมห้าศูนย์
ครับผมใช่
คอมห้าศูนย์
ครับ ตู้เสียงกลางจะเป็นของ ดี เอ็น พี เนี่ยบุรีรัมย์
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเสียงดีมากครับ ไม่รู้ให้ผมมาทำอะไรก็ไม่รู้
ครับผม
<laughs>
<laughs> ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนนี้เรื่องฟงเรื่องเฟสก็ผมก็พอเข้าใจแต่ว่าอยากให้มันจูนเพราะว่ามันไม่มี ความรู้เรื่องทางด้านนี้ไงครับผม
อ๋อ ครับ ก็
จูนแล้วก็รู้สึกว่า
ก็ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นดีขึ้นครับ เพราะว่าเรื่องไมค์เรื่องอะไรผมเจอปัญหาบ่อย
ไม่แต่ก่อนหอน
หอนแน่นอนเพราะว่า
ตอนนี้ก็หอน
ดีขึ้นครับเมื่อกี้ดูแล้วก็โอเค
<laughs> เออเมื่อกี้ก็เข้ามานี่ได้แต่ก่อน
ครับ โอเคแล้ว ใช่ใช่เข้ามานี่ได้แต่
แต่ก่อนมาถึงนี่
ไม่ต้องครับแค่น้องเขายืนนี่ก็หอนแล้ว
มานี่มานี่ อ๋ออยู่นู่น
ครับวีดวีดแล้ว
อ๋อ ครับ
ก็เท่าที่บอกก็เรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องรีเลย์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ รีเลย์
รีเลย์
คือผมแก้ ผมกับเฟสตู้นี้
ครับ
กับเฟสตู้เบสได้เลยครับ
อืม มันก็หักล้างกันได้มันก็ ไม่มีปัญหาเรื่องหอนก็ช่วยได้เลยครับ
ครับ โอเคพี่เสร็จแล้วครับวันนี้
ครับผม โอเคครับผม
โอเคครับ ขอบคุณพี่มากครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวเข้าเมือง
และหาน้ำมันเครื่องต่อ
เออใช่ เก็บเลย